It's very difficult, right? Yes, I think so. Oh. And firstly, we can talk about our background. Today is Asaraha And next, we will talk about the history of Katatnom. Let's go! This beautiful temple is about 80 kilometers south of Nakatnom. It is said that every Buddhist should visit here at least once in their lifetime. The Jedi is the main reason as it contains the chest born of the Lord Buddha. So, this makes Wat Patapanam one of the most sacred temples in Thailand. And every year, there is a week long festival with many thousands making the pilgrimage. In the rainy season, for about three months during July, August, and September, เด็กม at an at ังค์ไ no ม่อนุญาตให้นอนหลับนอกวัดและไม่สามารถเดินฝั่งวัดพระธาตุพระนมเป็นที่สวยงามโลแกนของพระธาตุพระนมค่าล้ำวัฒนธรรมหลากหลายเกรโนพูไทยเหลือไฟโซฟางามตาฝั่งโขง 啊。 พอสมมาตนเลยค่ะมีความที่เห็นใงกับพนักงานขนมที่คืออะไรนี่คืะนีคแล้วสวยสวยไหมคะ่า้งพอมตรนะคับ่หมน่งพนังานขน่ะสวยแล้วประทับใจอะไรมากที่สุดจวัดผาดผัหผัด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 ััดังัดัดั แมัวะเนปชขอบระามา้อยพระราบธรรมานั yeah. ่งอนเป็นังจาวันรัตงเจ้าวันนซึ่งมีหน้าที่แปเกี่ยวกับบริเวียนพระบรมธาซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับ สวยงามก่ธรรมันก็จะมีเลียนให้แต่ทั้งหมดทั้งมวงนี้ก็เพื่อป็นการรู้ช้าพระธาตุพนมเพราะว่าลานพระธาตุพนมบัณพระนุ่ากายเราสะอาดกายเราเรียบร้อยกายเราบริสุทธิ์ก็เข้าสู่พระพุทนมมสการพระธาตุพนมได้ครบสมบูรณตามองประกอบของการนมัสการพระธาตุพนม ハハハハハ เราเข้ามา Walking Street right พิ e พ์ก่ l e t t l e See เราเข้า Walking Street with all of one and me. Okay. Good evening everybody. Now welcome to blackraine นครพน m Walking Street. Walking Street on นครพิจิตร The very first man walked in town, just like walking his story as the world turns. These four roads are now a no, part walking street. Join no, the walking street. Open on.

คนครมณฑลวิ่รีเรื่องจากเมื่อก่อนนะสมัยที่นครเรายัางมเ่นถนนเส้นนี้ก็ถือว่าเป็นถนนที่มีแต่ความทันสมัยที่แจกไปใครมานั้นเป็นแหล่งค้าขายที่สำคัญแต่การเวลาที่เปลี่ยนไปทำให้ความเจริญย้ายไปอยู่ที่อื่นแต่ว่าสิ่งที่ทิ้งไว้เป็นร่องรอยของนครมนมเราก็คือตัวอาคารนะครับจะเห็นว่าอาคารบ้านเรือนของพวกเราเนี่ย ยังอยู่ในสภาพที่งดงามและก็ควรค่าแก่การอนุรักษ์เทศบาลานะครับนมก็จึงเห็นความสัมัญประเด็นนี้และก็มาทําสิ่งที่เราพอที่จะขายให้กับนักท่องเที่ยวหรือนำเสนอให้นักท่องเที่ยวได้มีโอกาสมาพักผ่อนณคำนมนั้นได้มาเห็นวิถีชีวิตวิถีชีวิตที่เป็นความเป็นเป็น,เป,นเป็นสิ่งที่นครพนมเราภาคภูมิใจในอดีตซึ่งยังคงรากฐานไปอยู่นะที่แห่งนี้ก็เลยทำเป็นเรื่องก็เดินขึ้น I ah. Let's have many food? Right? actually, don't have a lot of uh, food, but have and, uh, food, and, food, and food.